بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความสันติและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่คณะกรรมการท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ขอชุกรต่อเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้หนูได้มายืนอยู่ณที่นี้หนูรุสนีลือมานะจากมัสยิดอัลเกาซัรใครขอกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่องอิสลามกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า อุปมาลมพายุที่ก่อตัวในมหาสมุทรมีมากเท่าใด อุปมาดังบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานแก่บ่าวอันเป็นที่รักของพระองค์มากเท่านั้น มนุษย์ถือกำเนิดมาบนโลกใบนี้เขาถูกสร้างมาพร้อมกับบททดสอบด้วยกันทั้งสิ้น บางคนสุขภาพแข็งแรงแต่กลับมีปัญหาด้านการเงินบางคนฐานะการเงินมั่นคงแต่กลับมีปัญหาด้านครอบครัว บางคนครอบครัวอบอุ่นแต่กลับมีปัญหาด้านหน้าที่การงานและก็น่าแปลกที่ทุกคนมักจะมีปัญหาในชีวิตให้ขบคิดอยู่เสมอ ในวันนี้โลกทั้งใบได้เกิดวิกฤตจากการระบาดของไวรัสโคโรนาหรือที่เรารู้จักกันว่าโควิด สิบเก้า เกือบสองปีมาแล้วที่โควิด สิบเก้า ได้หยุดโลกใบนี้ เกิดคำถามมากมายว่าสิ่งที่เรากำลังประสบพบเจอพร้อมกันทั่วโลกในตอนนี้คืออะไร คือบททดสอบหรือการลงโทษจากอัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านคะ สำหรับเรานี้ซึ่งเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าเป็นความโชคดียิ่งกว่าท่านนบีอื่นๆเพราะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอต่ออัลลอฮ์ให้อุมมะห์ของท่านนั้นได้มีโอกาสตอบัตตัวขออภัยโทษจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต ดังนั้นตลอดระยะเวลา หนึ่งพันสี่ร้อย ปียังไม่มีกลุ่มชนกลุ่มไหนในอดีตได้สาบสูญเหมือนกลุ่มชนของนบีลูตและนบีนูฮ์ ดังนั้นเหตุการณ์ในครั้งนี้จึงเป็นเพียงแค่บททดสอบแต่เป็นการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษยชาติได้ประสบมา เพราะอัลลอฮ์ จะทดสอบ หัวใจบ่าวของพระองค์เพียงยกสถานะของบ่าวเพื่อลดบาปในตัวเขา และสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ถือว่ายิ่งใหญ่ และเป็นการทดสอบที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลก และเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ข้อควรรู้ประการที่หนึ่ง พวกท่านพึงรู้เถิดแท้จริง แล้ว โรคต่างๆ กาฬโรคและโรคระบาดไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น แท้ที่จริงแล้วผู้คนต่างรู้กันตั้งแต่ยุคสมัยก่อน และพร้อมกันนั้นมันยังเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาณถึงการมาของวันเกียามะห์ แท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นับรวมไว้ในสัญญาณต่างๆของวันเกียามะห์ และเป็นเครื่องหมายที่บ่งถึงการใกล้ที่จะเกิดวันเกียามะห์ จากท่านอัลฟบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ฉันได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสมรภูมิตะบูก ในขณะที่ท่านอยู่ในกระโจมที่ทำจากหนังสัตว์ ท่านนบีได้กล่าวแก่ฉันว่า หนึ่งในหกสิ่งที่จะเกิดก่อนวันเกียามะห์มันคือโรคหนึ่งจากโรคที่เกี่ยวกับทรวงอกและปอดบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี เพราะฉะนั้นโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บและกาฬโรคคือส่วนหนึ่งของเครื่องหมายและสัญญาณวันเกียามะห์ ขอควรรู้ประการที่สอง ท่านทั้งหลายพึงทราบเถิดแท้จริงโรคระบาดเป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า บรรดามุสลิมทั้งหลายขอให้พวกท่านจงฟังหะดีษนี้เถิด การผิดประเวณีจะไม่ปรากฏขึ้นในกลุ่มชนใดกระทั่งพวกเขากระทำมันอย่างเปิดเผยเว้นแต่โรคระบาดและการเจ็บป่วยจะแพร่ระบาดในหมู่พวกเขาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในบรรดากลุ่มชนก่อนหน้าพวกเขาที่ได้ผ่านพ้นไปแล้ว และอัลลอฮ์ ผู้ทรงสูงส่งยิ่งทรงตรัสว่า และเคราะห์กรรมอันใดที่ประสบแก่พวกเจ้าเนื่องด้วยน้ำมือของพวกเจ้าได้ขวนขวายไว้ และพระองค์ทรงอภัยความผิดให้มากต่อมากแล้ว โรคความเจ็บป่วยและโรคระบาดจึงได้มีมาเพื่อยับยั้งผู้ละเมิดจากการละเมิดของเขา ทำให้ผู้หลงผิดได้ตื่นจากความหลงผิดของเขา และเพื่อให้ผู้ที่ฝ่าฝืนได้ผลจากการฝ่าฝืนของเขา กะบุลอาบาได้กล่าวแก่อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า บางครั้งการเจ็บป่วยและโรคภัยคือความเมตตาและบททดสอบจากอัลลอฮฺตะอาลาที่มีต่อปวงบ่าวที่ศรัทธาของพระองค์เพื่อยกฐานะของเขาและลบล้างความผิดบาปของเขา ดังที่ปรากฏในหะดีษที่ซอฮีฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า บททดสอบยังคงมาประสบกับมุมินกระทั่งเขาเดินอยู่บนหน้าแผ่นดินโดยไม่เหลือความผิดใดๆ ข้อควรรู้ประการที่สามแท้จริงแล้วสำหรับโรคระบาดนี้ย่อมมีวิธีบำบัดรักษาด้วยอนุมัติแห่งอัลลอฮ์ ได้มีรายงานในหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะไม่ส่งโรคลงมา นอกจากพระองค์จะส่งยารักษาลงมาด้วย ผู้ที่รู้ก็จะรู้วิธีการรักษานั้น ผู้ไม่รู้ก็จะไม่รู้วิธีการรักษานอกจากอัสซามเพียงเพียงอย่างเดียวเท่านั้น มีผู้ถามท่านรอซูลว่า อัสซามคืออะไรหรือ ท่านนบีตอบว่า ความตาย ด้วยเหตุนี้เอง บางทีผู้คนอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในการค้นคว้ายาเพื่อบำบัดรักษาโรคนี้ ผู้ไม่รู้ก็จะไม่รู้วิธีการรักษา แต่ว่าจำเป็นที่พวกท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย ที่จะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของบรรดาแพทย์ และยึดเอาสาเหตุแห่งการป้องกัน พวกท่านจะต้องยึดถือในสิ่งที่พวกเขาบอกกล่าว และให้คำแนะนำ เพราะพวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญ พวกท่านจะต้องเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยวิธีต่างๆ และไม่อยู่ปะปนกับคนป่วยเท่าที่จะทำได้ และนี่คือคำแนะนำที่ปรากฏในหะดีษของท่านรอซูล อย่านำผู้ป่วยมารวมกับผู้ที่มีสุขภาพดี คือท่านนบีได้ห้ามไม่ให้บรรดาผู้ที่มีสุขภาพดีอยู่ปะปนกับคนป่วย เพราะโรคระบาดนั้นมันจะแพร่ออกไป โอบาของอัลลอฮ์จงยึดเอาสาเหตุแห่งการป้องกัน ซะฮารอัลฟะซาดุฟิลบัรริวัลบะฮริ บิมากะซะบัตไอดินนาซิลิลิยูซีกอฮุมบะดัลลาซีละ อามิลลาละอัลลอฮุมยัรจิอูน การบ่อนทำลายได้เกิดขึ้นทั้งทางบกและทางน้ำ เนื่องจากสิ่งที่มือของมนุษย์ได้ขวนขวายไว้ เพื่อพระองค์จะให้พวกเขาลิ้มรสบางส่วนที่พวกเขาประกอบไว้ โดยที่หวังจะให้พวกเขากลับเนื้อกลับตัว วันนี้บรรดามัสยิดในอาหรับว่างเปล่า วันนี้เราต่างร้องไห้เมื่อมัสยิดถูกปิด ไม่ใช่พวกเราหรอกหรือที่กินสิทธิมรดกโดยมิชอบธรรม ก่อนที่ไวรัสโคโรนาจะมาถึง ไม่ใช่พวกเราหรอกหรือที่เบียดเสียดกันในเรื่องของดอกเบี้ยที่ธนาคารก่อนการมาของโคโรนา ในวันนี้เราร้องไห้เมื่อมัสยิดถูกปิด บรรดามัสยิดไม่ได้ถูกปิดลงเพราะก่อนการมาของโรคระบาด เรามีโรคระบาดแห่งการอาธรรม โรคระบาดแห่งการโกรธเกลียด โรคระบาดแห่งการคดโกง โรคระบาดแห่งการผิดบาป โรคระบาดแห่งการฝ่าฝืน โรคระบาดจะสิ้นสุดลง แล้วพวกเราก็จะหวนกลับไปทำในสิ่งที่เราเคยกระทำ พวกเราเป็นดังคำกล่าวของนักกวีที่ว่า เราวิงวอนขอพระองค์ในท้องทะเล ให้พระองค์ทรงทำให้เรือของเรารอดปลอดภัย แต่เมื่อเราถึงฝั่งเราก็ฝ่าฝืน ไวรัสจะยังคงเป็นระบาดอีกยาวนาน พวกเขาจะต้องพบวิธีการกำจัดมันด้วยกำหนดของอัลลอฮ์ แต่ว่าสิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือความจำเป็นที่สำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลาย จะต้องรับรู้ถึงพลังอำนาจ จะต้องรับรู้ว่าใครก็ตามที่ยิ่งใหญ่ อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่กว่า จะต้องรับรู้ว่าถึงแม้โลกจะแข็งแกร่งด้วยกับเทคโนโลยีและความเจริญก้าวหน้าสักเพียงใดก็ตาม แต่อัลลอฮ์ปรีชาสามารถและพลังอำนาจของพระองค์ในการที่จะส่ง เชื้อไวรัสที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้กันทั่วไปด้วยการแพทย์หรือด้วยเทคโนโลยี ทำให้ผู้คนทั่วโลกโอดครวญจากความลำบากและความตื่นกลัวเชื้อไวรัส การเกิดโรคระบาดเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เรียกว่าคอดารุลเกาลี ส่วนการป้องกันตัวเอง การกักตัวอยู่ที่บ้าน รักษาโรคให้หาย เป็นหนทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงกำหนดให้เช่นเดียวกันก็คือ คอดารุลซาอีน การกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักคำสอนในศาสนาอิสลามที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญเพื่อป้องกันตัวเราเองและหยุดเชื้อในการแพร่ ในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธาจึงเป็นโอกาสของมุสลิมที่จะได้ประเมินตัวเอง ในขณะเดียวกัน หลายคนอาจจะมองว่าเกิดปัญหากับการประกอบศาสนกิจของมุสลิม เช่น การประกาศไม่ให้มีการละหมาดร่วมกันในประเทศไทยและทั่วโลก หลายคนอาจจะมองว่าเป็นวิกฤต แต่จริงๆแล้วเป็นการวัดอีหม่านของผู้ศรัทธา เพราะสิ่งต่างๆไม่ไม่สามารถที่จะหยุดการกระทำเหล่านั้นได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นยังคงมีอยู่ การละหมาดและการประกอบศาสนกิจต่างๆ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการระบาด ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้จะแก้ไขได้ด้วยการเอาหลักการอิสลามมาดำเนินชีวิต ยาอัลลอฮ์แท้จริงพวกเรารับรู้ถึงขีดความสามารถของเรา และขอจงได้ทำให้บททดสอบ ยาวนาน แก่พวกเรา ยาอัลลอฮ์พวกเรารู้ว่าพวกเราอ่อนแอ ยาอัลลอฮ์พวกเรารู้ว่า พระองค์คือผู้ทรงเดชอานุภาพ ยาอัลลอฮ์พวกเรารู้ดีว่าพระองค์คือผู้ทรงพิชิตโดยเด็ดขาด และพวกเรารู้ว่าแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ ขอพระองค์ทรงอย่าลงโทษพวกเราอันเนื่องด้วยความผิดของพวกเรา และขอให้พวกเราได้ทรงทำให้ความเป็นอยู่อย่างพวกเรา สู่การดำเนินชีวิตที่เป็นปกติด้วยเถิด วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์